รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ รายการที่สอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่องสอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะ ช่วงรอบรู้สู้โรค ไข้มาลาเรีย ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ ห้าข้อห้าม ห้าข้อต้องทำเพื่อสุขภาพที่ดีมีอะไรบ้างห้ามพลาดนะคะ ส่วนช่วงคุยกับหมอมาดูโรคที่เกิดจาก PM สองจุดห้า คุณหมอมีเคล็ดลับมาฝากรวมถึงวิธีการป้องกันตัวเองต้องทำอย่างไรติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ สนับสนุนรายการโดยยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจรจากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรีสนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอยอร่อย
สนับสนุนโดย เซฟ กลั่นกรองความสุขทุกที่ทุกเวลา เครื่องกรองน้ำคู่คนไทยกว่า สี่สิบห้า ปี
สวัสดีครับ วันนี้รอบรู้สู้โรคจะมาคุยเรื่อง โรคที่เกิดจากการไปเที่ยวป่ากันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว คนไทยเราก็อยากจะไป สัมผัสหนาวตามป่าเขานะครับ ทีนี้โรคมันก็จะตามมาจากการที่เราไปเที่ยว โดยเฉพาะเวลาเราไปเที่ยวในป่าที่อยู่ชายแดนพม่าเมียนมาเนี่ยตั้งแต่เหนือจดใต้เลยครับ จะทำให้เรามีโอกาสที่จะไปเสี่ยงที่จะติดโรคมาจาก ในป่าเขา โรคที่สำคัญที่สุดก็คือโรคมาลาเรียคือโรค ไข้จับสั่นนะฮะ อันนี้ก็คือ เห็นชัดเลยนะฮะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยการเจ็บป่วยจากเชื้อมาลาเรียเนี่ยซึ่งเรียกว่าเราไม่ได้ค่อยได้ยินละแทบจะหายไปจากประเทศไทยเนี่ยกลับมาระบาดอย่างมากทีเดียวโดยเพิ่มขึ้นถึงสามเท่า สำหรับเชื้อไข้ มาเลเรียเนี่ย มันมากับยุงเขาเรียกว่ายุงก้นป่องมันจะอยู่ในป่าอย่างเดียวมันไม่อยู่ในเมืองนะฮะเวลามัน ไปกัดคนมันก็ไปเพาะเชื้อในตัวเองแล้วก็เปลี่ยนกลายเป็นเชื้อที่จะติดต่อมาถึงคนได้มันมีสองประเภทนะฮะประเภทหนึ่งก็คือ เวลาเป็นแล้วไข้มันจะสั่นขึ้นสมองเลย อันนี้ไอ้เชื้อนี่เขาเรียกเชื้อ พี เอฟ นะอันนี้ก็หนักแต่ไม่เรื้อรังคือถ้าหนักหนักหนักก็ไม่รักษาตายเลย แต่เชื้อหนึ่ง เรียกว่า พี วี ไอ้พวก V เนี่ยไวแวกเนี่ยนะ มันจะไม่มันจะไม่เป็นไรมันจะ มันจะเหลืองเหลืองซีดๆแล้วหมดแรงเพราะว่ามันค่อยๆทำลายเม็ดเลือดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปในที่ที่ ในชุมชนตามป่าเขาเนี่ยก็ขอสังเกตด้วยว่าเราไปคุยกับคนที่มีอาการแบบอย่างที่ว่าหรือเปล่าบริเวณนั้นก็จะมี อาการของไข้มาลาเรียถ้าเขามีเป็นคนหนึ่งเดี๋ยวก็เป็นทั้งกลุ่มทั้งหมู่บ้านแล้วเราก็จะติดมาด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการหลังจากกลับจากป่ามาเนี่ย ภายในเจ็ดวันมีไข้ ไข้สูงปวดหัว บางทีปวดตามน่องตามตัว นะไม่มีส่วนใหญ่จะไม่มีอาการน้ำมูกไหลไอเท่าไหร่ ก็โรคต่างๆเหล่านั้นก็มาจากป่าก็ต้องไปพบแพทย์นะฮะไปแพทย์ไปพบแพทย์แพทย์ก็จะเจาะเลือดตรวจดูว่าเป็นเชื้อมาลาเรียหรือเชื้ออะไรหรือเปล่าหรือเขาตรวจตามร่างกายอาจจะต้องเอาจากผีฝีแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือตุ่มต่างๆเนี่ยเอาเข้าไปตรวจหน่อยนึงปลอดภัยไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้น ไปเที่ยวป่าอย่าลืมเตรียมนะ ยาทากันยุง หมอน หมวกคลุมหัวคลุมหูนะชอบกัดที่หูเนี่ยแขน ยาวนะแขนยาวนะขายาวถุงเท้า บูท แล้วถ้าให้ดีมีถุงมือด้วย ก็จะช่วยเราเวลาไปสัมผัสอะไรซึ่งเราไม่รู้ตัวนี่มันเข้ามากัดเราเลย อ่ะก็ทำตัวให้มิดชิดที่จะไม่ให้ถูกทั้งเห็บ ลิ้น ไหลยุงและแมลงกัดต่อยเราเพราะว่านำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บเที่ยวหน้าหนาวปีนี้อย่าให้ติดโรคมาลาเรียขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์ สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี มายองเนส บีบใส่อะไรก็อร่อย
บีบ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 คิวพีมาโย บีบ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 คิวพีมาโย
คิว พี มายองเนส มีติดบ้านไว้ บีบใส่อะไรก็อร่อย
คิวพี
วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง จะ C หรือ บี สิบสอง ก็ต้องยันฮีวิตามินวอเตอร์ ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้นะคะคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยค่ะ เราจะมาเคล็ดลับเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างไรกับ ห้า ห้าม ห้า ควรกับคุณหมอพรเทพ วันนี้เราร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
โอ้โห
ข้อห้ามห้าข้อ
ค่ะ
ข้อควรทำห้าข้อ
อันนี้ถือว่าเคล็ดเคล็ดลับหรือเคล็ดไม่ลับ <laughs> ค่ะ
เคล็ดลับเลยเคล็ดลับสุขภาพดี สู้โรคนะฮะแล้วก็ไกลไกลจากโรคด้วยนะฮะ
ค่ะคุณหมอ อืม
ข้อห้ามข้อแรกเลยนะคืออย่าไปคิดไม่ดีคิดลบกับใคร
ความคิดนี่มา
นี่มามามาก่อนเลยนะก็มักจะมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ที่มีกิเลสโลภโกรธหลง
ค่ะ ค่ะ
เป็น <laughs> เรื่องธรรมชาติธรรมดาของความเป็นคนที่ยังมีกิเลสหนาอยู่เนาะ
อืม ค่ะ
ก็จะต้องทำไงเราต้องฝึกจะฝึกยังไงก็คิดลบก็คือว่าอะไรเกิดขึ้นนี่เราต้องคิดว่ามันไม่ใช่เป็นด้านลบเสมอเหรียญมีสองด้านเสมอนะ
ค่ะ
ก็อย่างอย่างสมมติว่าเพื่อนเขาได้ดีในราชการเนาะเราก็ต้องคิดให้เป็นบวกว่าว่าเออยินดีกับเขาด้วย
ยินดีใช่ไหม ค่ะ
อนุโมทนาสาธุสาธุเขาเก่งเนาะอ่าแล้วก็มองว่าโอ้เราจะต้องเรียนรู้จากเขาเนาะว่าทำไงให้เก่งเหมือนเขาให้ดีเหมือนเขา
อืม ที่เขาประสบความสำเร็จได้ค่ะ
อ่าเพิ่มความได้ไม่ใช่ เฮ้ยเราก็ทำได้เองไม่ใช่นี่คิดลบแล้วนะ
ค่ะ
ก็เราเห็นคนได้ดีเราต้องอนุโมทนาแล้วก็เห็นใครเดือดร้อนเราก็เข้าไปช่วยอันที่สองคือสำคัญมากคือห้ามอ้วน
ห้ามอ้วน
ห้ามอ้วนเลยมันตามปากตามใจไม่ได้นะกาแฟเย็นถ้วยหนึ่งเนี่ยน้ำตาลสิบสองช้อนชานะ
อืม
พออ้วนเสร็จไขมันฟอกก็ไปเพาะไปพอกทุกจุดในร่างกายเลยที่ตับที่หัวใจที่ม้ามที่สมองในกระเพาะในลำไส้พอมันไปพอกเยอะๆมันก็ทำงานพองเลยโดยเฉพาะในเส้นเลือดนะเอาห้ามอ้วนห้ามอ้วน
อืม ลดอ้วน ลดอ้วน ลดโรค โอ
เออลดโลโลเออ้ใช่ห้ามคิดลดห้ามอ้วนแล้วนะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
อันที่สามคือห้ามน้ำตาลกาแฟไม่ใส่น้ำตาล
กาแฟดำ
กาแฟดำ
ค่ะ
ฝึกไม่ยากทำได้งดของหวานต้องตัดใจแป้งต้องกินน้อย
อืม
แป้งน้อยน้ำมันห้ามน้ำตาลเอาว่าห้ามน้ำตาลแล้วกัน
ค่ะคุณหมอ
เออก็กาแฟเย็นก็น้ำตาลด้วย
ค่ะ
เอาต่อไปห้ามกินไขมันทรานตรงนี้กินเข้าไปแล้วมันจะเป็นไขมัน low density ไขมันเลว
ค่ะ
แล้วไอ้ไอ้ไอ้ที่เราบอกโอ้ยงั้นไม่เป็นไรเราซื้อไขซื้อน้ำมันดีๆมาทอดนะพอทอดครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันยังเป็นไขมันเป็น high density นะ
ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
เอ่อยังดีอยู่พอทอดครั้งที่สองมันกลายเป็นไขมันทรานทันทีเลยแล้วเป็นไขมันที่ไม่ดีทันทีเป็น
อื ม
low density เลย
ค่ะ ก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้น้ำมันที่ทอดซ้ำอย่างนี้เหรอคะเออ
อย่าทอดอย่า ง่ายๆเลย
ค่ะ
หลีกเลี่ยงกินอาหารทอดนอกบ้านปลาท่องโกนี่เดือนหนึ่งให้กินได้ครึ่งตัวผม ที่เกือบตายว่าไอ้ปลาต้องโป๋ตอนเช้าก็กาแฟเย็นเนี่ยที่สนามเทนนิสเนี่ยโอ้เกือบตาย
มันก็อร่อยนะคุณหมอ
ไตรกลีเซอไรด์ขึ้นมาเกือบตายเลย
กินร้อน ๆ อะเนาะ
อืมใช่
<chuckles>
แล้วข้อห้ามสุดท้ายเลยนะก็คือควรจะกินไขมันจากจากพืชไขมันจากพืชก็ไขมันถั่วเหลือง
ค่ะ อืม
อ่าไขมันแต่ไขมันพืชอันหนึ่งที่ไม่ควรกินคือไขมันน้ำมันปาล์มนะ
อ๋อ ค่ะ
ไขมันพืชก็พวกที่มันมีพิษน้อยๆเป็นไขมันดีก็คือมะกอกน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมันงาน้ำมันข้าวน้ำมันรำข้าวเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
อย่าไปกินไขมันจากสัตว์โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพราะว่ามันเป็นไขมันที่เข้มข้นมากเพราะว่าเขาเลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยเขาต้องให้ไขมันเนี่ยไปอยู่ในน้ำนมเขาเพื่อเลี้ยงลูกให้โตโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เป็นสัตว์ใหญ่เนี่ยน้ำนมเขาและมันเขานี่โหดร้ายมาก
ค่ะ อืม อืม
มันทำลายร่างกายเราเส้นเลือดตีบตันเลย
ค่ะ
นมวัวก็เช่นกัน
ก็มีเหมือนกัน
อย่าเอานมวัวไปเลี้ยงลูกเรานะเพราะว่าไขมันมันสูงมากนมแม่นมคนนี่ใสนะแต่นมโคมันข้นมากข้นเพราะว่ามีไขมันห้ามกินไขมันจากนมทีนี้ทางตรงข้ามที่ควรจะทำ
อืม ค่ะ ห้า ควร
ห้าควร
ค่ะ
ห้ากินผักห้าสี
ห้าสี
ผักครึ่งหนึ่งอย่างครึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยผักใบเขียวนะ
ค่ะคุณหมอ
แล้วก็ถ้าผักไม่มีก็ผลไม้มั่งก็ได้
นี
อันนี้ผักห้าสีก็มีผักสีเขียว
่ ค่ะ
อ่าสีขาวจากหอมสีเหลืองจากกล้วยนะสีส้มจากผลไม้ต่างๆแล้วสีม่วงจากแอปเปิลสีเขียวด้วยก็อันนี้เป็นผักห้าสีที่เราต้องกิน
อืม ค่ะ
ทุกวันต้องกินครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งถ้ากล้วยก็ต้องกล้วยห่ามๆจะได้ไม่หวานแอปเปิลก็ต้องแอปเปิลหวานห่ามๆหรือแอปเปิลเปรี้ยวๆกินผักผลไม้ครึ่งหนึ่งที่ไม่หวานนะอย่างอื่นครึ่งหนึ่งเสมอ
ค่ะ
กินข้าวแต่พอดีวันละสามทัพพีอย่าเกินนะฮะออกกำลังกายเพียงเหมาะออกกำลังกายทุกวันวันละสามสิบนาที
อืม
ถ้าไม่ได้อย่างน้อยต้องอาทิตย์ละสี่ครั้งเดือนเลยถ้าเกินครึ่งอ่ะอาทิตย์ละสี่ถึงห้าครั้งนะฮะคุณมี่นอนคืนละกี่ชั่วโมง
ค่ะ อืม ช่วงนี้งานเยอะคิวทองมากค่ะคุณหมอ
อ๋อด้วยเหรอเป็นด้วยเหรอโรคติดโรคติดการระบาด
<laughs> ค่ะ ก็อย่าง อย่าง อย่างมากสุดก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่า ๆแต่ถ้าสมมุติ้น้อยบางวันก็
โอ
สี่ ชั่วโมง อันนี้ไม่ดี
โอ้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีแล้วเขานอนกี่โมงครับ
ไม่ดีค่ะ ไม่ดีคุณผู้ชม คะ ก็เลยเที่ยงคืนมาเสียส่วนใหญ่
ไม่ได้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 
<chuckles>
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ช่วงที่มีงานเยอะไม่ดีค่ะ ไม่ดี อันนี้ข้อนี้ไม่ดี
ไม่ดีเราต้องนอนก่อนสี่ทุ่มนะประมาณสี่ทุ่มนะ
ค่ะ อืม
คือหลังสี่ทุ่มฮอร์โมน growth hormone
ค่ะ
ฮอร์โมนการเจริญเติบโตมันจะออกมา
อืม
สำหรับคนที่มีอายุแล้วฮอร์โมนนี้จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเซลล์ที่จะตาย
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันก็จะสร้างให้เราเผาผลาญพลังงานดีถ้าใครนอนดึกเกินเที่ยงคืนไปนี่ฮอร์โมนเหลือออกมา growth hormone ออกมาไม่เหลือไม่ถึงหนึ่งในสามแล้ว
ค่ะคุณหมอ
ถ้าหลังตีสองมันไม่ออกแล้วนะ
การเผาผลาญก็จะไม่ดีไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
เขาจะอ้วน อ้วนแล้วก็สุขภาพแย่
ตกใจเลยค่ะ
มันจะเสื่อมเร็วเพราะว่ามันไม่มีฮอร์โมนมาให้เราซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
คือร่างกายเราไม่ได้พักนั่นเองด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อ๋อ ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ซ่อม
ค่ะ
ผิวก็ไม่ได้ซ่อมสมองก็ไม่ซ่อมหัวใจก็ไม่ซ่อม อย่างคุณมี่เนี่ยมีคนดูแลหัวใจอยู่แล้วไม่เป็นไรนะแต่บางอย่างอย่างผมเนี่ยสมมติว่าผมเป็นคนโสดเนี่ยถ้านอนดึกยิ่งตายเลยขาดความสุขความรักอีกก็ตายเลย
อืมค่ะ <chuckles> เออ เครียดไปอีกเออ
ก็อย่างน้อยต้องหกชั่วโมงนะ
ค่ะ
คือสี่ทุ่มถึงประมาณตีสี่ดีที่สุด
อืม ต้องไปปรับแล้ว นี่ต้องไปปรับอืม
ไปปรับแล้วนะสี่ทุ่มถึงตีสี่หกชั่วโมงแต่ถ้ามีเวลานอนต่อได้โดยที่บางคนก็ต้องถึงแปดชั่วโมงแต่บางคน
ค่ะ อืม
ห้าถึงหกชั่วโมงก็พอแต่ต้องนอนสี่ทุ่ม
ค่ะ
อันนี้เป็นที่ที่สี่นะแล้วสุดท้ายก็คือต้องจินตนาการถึงเรื่องสวยๆงามๆความคิด
ความคิดนี่ใช่ไหมจินตนาการอ๋อ
ในการถึงว่า เอ้เราไปสวนกุหลาบนะโอ้ตอนนั้นเราไปสวนกุหลาบตรงนั้นนะเราไปถ่ายรูปมาได้ยี่สิบรูปนะมันมีสีอะไรบ้างนึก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 
เออ
นึกถึงเรื่องที่ เราเคยมีประสบการณ์ สวยๆงามๆนะ
สิ่งดี
เออสิ่งดีๆเราไปทะเลนะ
ๆนะคะคุณหมอ
สูดอากาศเข้าไปนึกถึงเรื่องสนุกสนุกคือถ้านึกถึงเรื่องสนุกก็คืออยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
คิดบวกเสมอ
อดีตผ่านไปแล้วเออ
ผ่านไปแล้วอย่าไปคิดเรื่องความทุกข์ในอดีต
ค่ะ
อย่าไปคิดถึงเรื่องอนาคตที่เป็นเรื่องที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจ พรุ่งนี้มะรืนจะต้องไปทำงานนู่นงานนี่จะทำได้ไม่ได้โธ่ถึงเวลามันทำได้เอง
อีกอย่างหนึ่ง อย่าไปคิดแทนคนอื่น
ใช่ ก็คืออันนี้ตรงข้ามกับคิดลบกับคิดบวกนะ
<laughs> เออใช่ใช่ค่ะคุณหมอ
ก็ก็โดยสรุปอย่างนี้ครับห้าข้อห้ามก็คือไม่คิดลบ
อืม ค่ะ
ไม่ให้อ้วนห้ามอ้วนนะห้ามน้ำตาล
อืม
ห้ามไขมันทรานส์ของทอด
ค่ะ
แล้วก็ห้ามไขมันจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนอาที่ควรจะทำคือกินผักผลไม้ห้าสีครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
กินข้าวแต่พอดีมื้อละหนึ่งทัพพีไม่เกินสามทัพพีต่อวันออกกำลังกายทุกวันเว้นวันอย่างน้อยสามสิบนาทีดีที่สุดคือห้าครั้งต่ออาทิตย์นะแล้วก็นอนให้ครบหกชั่วโมงโดยเริ่มจากสี่ทุ่มแล้วสุดท้ายคือข้อที่ห้าคือ คิดบวกเข้าไว้
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะ
ค่ะ
มะเร็งไม่ถามหา เบาหวานความดันจะช้ามากแล้วก็เป็นก็จะหาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ไขมันก็จะไม่สูงไม่เป็นโรค สมองตีบเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกก็จะไม่เป็นอัมพาต
อืม
ไม่เป็นโรคหัวใจวายหัวใจอ่อน
ค่ะ
ก็จะมีแต่ความสุขครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมที่นั่งอยู่หน้าจอหรือว่าดูรายการของเราเองก็คงต้องติ๊กนะคะว่าข้อไหนมีอยู่ใน ห้า ข้อห้าม หรือว่าข้อไหนที่ทำอยู่แล้ว แล้วก็ข้อไหนที่ขาดไปก็อยากให้เอาไปปรับใช้ และที่สำคัญสุขภาพกายสุขภาพใจก็จะดีไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกับเรา คุณหมอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย ยาฟ้าแถบฟ้าทลายโจร จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่มาจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดโรคอะไรได้บ้าง วิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีวีรวรรณค่ะ ผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะ โรคที่เป็นโรคเกี่ยวกับฝุ่น ก็คือเกิดจากการที่มันเข้าไปในระบบทางเดินหายใจ อันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่คำว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันเป็นฝุ่นที่เล็กมากถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
การป้องกันก็จะยากมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือมันเป็นยังไงเนี่ย บางทีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนนะครับ ซึ่งมันเล็กมาก
อืม
มองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มันเล็กกว่าเส้นผมอีก เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถามว่าเวลาเราสูดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะเข้าไปในเรื่องของทางเดินหายใจนะครับ เข้าไปสู่ระบบเลือดนะครับ
อืม
ถ้าผ่านผิวหนังก็มี มีอาการที่ผิวหนังได้ ไปที่ดวงตา ไปที่เยื่อบุที่ตาก็ได้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆอาการมันมีหลายระบบได้นะครับ
อืม พอมันเกิดขึ้นมาแล้วคุณหมอ มันกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างที่มีเกริ่นไปก็คือโรคที่มาจากฝุ่น
อือฮึ
พีเอ็ม
อ่า
สองจุดห้า คุณหมอแน่นอนคือมันคือระบบทางเดินหายใจมันเกิดโรคอะไรได้บ้าง
ใช่ครับ อ่ะ ถ้าทางเดินหายใจเนี่ยมันเข้าไปมันก็ไปกระตุ้นให้เกิดเรื่องของหลอดลม เรื่องของเอ่อ
อืม
ทางเดินหายใจมีปัญหาได้เช่นคนที่เขาเคยเป็นหอบหืด
ค่ะ
ใช่ไหมครับ หอบหืดนี่รู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะคุณหมอก็คือต้องมียาพ่นยาประจำตัวด้วยใช่ไหม
นะ อ่า หอบหืดก็คือหลอดลมมันไว ไวเกิน
อ๋อ ค่ะ
ปกติหลอดลมเนี่ย รับอากาศเข้ามา ตอนหายใจออกมันก็ต้องยังต้องใหญ่อยู่นะหลอดลมนะ
อืม
แต่ถ้ามันไวไปเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรเข้ามาแปลกปลอมนิดนึงมันหด
อ้าว
อ่าอากาศก็เข้าออกลำบาก
ก็หาย เหรอคะ เหมือนหายใจไม่สะดวกอย่างนี้ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้อง คน คนไข้หอบหืดจะต้องมาอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้เลยครับเสียงฮืดฮืดฮืดแล้วมันมีเสียงวีดวีดด้วยซึ่งถ้าเกิดในช่วง
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับต้องรีบไปที่สถานพยาบาลเพราะเราอาจจะจำเป็นต้องไปให้ออกซิเจนหรือจะต้องไปพ่นยาขยายหลอดลมนะครับ
ค่ะ คือเคยเห็นแต่ในละครค่ะคุณหมอ ที่ ที่ ที่เจอเหตุการณ์แบบว่าอาการอย่างเงี้ย คือเราเคยเห็นแต่ในละครหรือว่า
อือฮึ
วี ที อาร์ แนะนำเรื่องของโรคนี้ แต่ไม่เคยเจอกับตัวเอง หรือไม่เคยพบเห็น
อ๋อ
ก็แสดงว่ามันน่ากลัวเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอถ้า
ครับ ใช่ครับเป็น
ถ้า ถ้าไปถึงมือหมอไม่ทัน หรือว่าไม่ได้ยาใช่ไหมคะ?
เป็นภาวะฉุกเฉิน ใช่ครับเป็นภาวะฉุกเฉินเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคหอบหืดอยู่แล้วควรจะต้องมียาพ่น
อืม
หรือยากินพกติดตัวนะอย่าไปที่ไหนออกเดินทางไปข้ามจังหวัดต้องพกนะครับเพราะเกิดหอบอยู่ในรถเดินทางรถทัวร์ทำยังไง
ค่ะ อืมอันตราย
คนอื่นไปยืมยาคนอื่นก็ไม่ได้เพราะเราไม่รู้คนอื่นเขาไม่ได้เป็นแบบเรานะครับต้องพกแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม
กดดูดเอายาเข้าให้เร็วที่สุดถ้ามีอาการนะครับแต่ยังไงก็ตามถ้าคนที่มีอาการทางเดินหายใจหอบหืดหรือเป็นโรคถุงลมโป่งพองจากการสูบบุหรี่มานานๆพวกนี้ต้องพยายามอย่าอย่าออกข้างนอกสถานที่อย่าออกไปอยู่ในที่ที่มันมีอากาศที่ไม่ดีนะครับก็ต้องคอยคอยดูแลตัวเองเรื่องนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ รวมถึงใครที่เพิ่งหายป่วยจากโควิด อันนี้ก็ปอดเราเจอเชื้อโควิดเจออะไรมา พอสภาพอากาศที่มันมีฝุ่น PM สองจุดห้า มา นี่การรับมือต้อง ต้องยังไงคะคุณหมอ
เอ่อต้องต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่ที่เป็นโควิดแล้วมีอาการเอ่อเรื่องของลองโควิดนะครับเพราะฉะนั้นมีเป็นส่วนหนึ่งแล้วส่วนใหญ่ก็จะหายไปแล้วด้วย
นะคะ อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอ
นะครับสามเดือนหกเดือนอาการไอเรื้อรังอะไรพวกนี้หายไปแล้วแต่ถามว่าจะกลายเป็นโรคปอดเรื้อรังไหมก็อาจจะไม่ใช่แต่
ขึ้นอยู่กับคุณ อืม
ยกเว้นคนที่เขามีภูมิแพ้นำอยู่แล้วหรือเป็นโรคปอดเบื้องต้นอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นหอบหืดอยู่แล้วพวกนี้อาจจะถูกกระตุ้นแล้วเกิดอาการอักเสบของหลอดลมได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลี่ยงอยู่ดีอาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยอาจจะ
อืม ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ชั้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละคนนะนะแล้วก็เลี่ยงในการไปอยู่ในที่ที่มันมีเรื่องของฝุ่นเยอะๆนะครับ
อืม ค่ะ พยายามเลี่ยง แล้วก็โอกาสที่เราจะไปใช้ชีวิตในข้างนอกเราก็ต้องป้องกัน อันนี้คือสำคัญ มีโรคอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณหมอ?
นอกจากทางเดินหายใจนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมีโรคของเรื่องของผิวหนังนะครับก็อาจจะเป็นแพ้ง่ายเป็นผื่นคันนะครับอาจจะเป็นโรคของเยื่อบุเช่นตาแดงนะครับ
อืม อันเนี้ยก็คือมันระคายเคืองก่อนใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
ถ้า คือ เออ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเข้าไปตอนไหนมันเล็กมาก
ใช่ครับมันเล็กมากก็คือแค่เราเดินผ่านเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในตรงนั้นตรงนั้นนานๆมันก็จะเรากระพริบคือเราเราก็เรา
ไม่รู้มันลอยอยู่ไหมตอนนี้อะไรยังไงใช่ไหมคะ?
อ่าใช่ครับเพราะฉะนั้น มันก็มีโอกาสที่จะมาระคายเคืองที่เยื่อบุตาได้ก็ทำให้เคืองตาตาแดงแสบตาได้นะครับผิวหนังก็อาจจะมีผื่นคันได้บ้าง
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ร้ายกว่านั้นนะครับฝุ่นที่จิ๋วเนี่ยมันเข้าไปสู่หลอดเลือดแล้วเนี่ยมันอาจจะเข้าไปสู่ที่เรื่องของระบบหลอดเลือดได้
อืม
นะครับ หลอดเลือดหัวใจ นั้นในคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือด เคยทำบายพาสใส่สเตนต์มาเนี่ย ยังไงช่วงที่มีฝุ่นเนี่ยคงต้องเลี่ยง พยายามอยู่ในอาคารให้มากที่สุดนะครับ
อืม
เพราะว่าเชื่อว่ามีผลไปกระตุ้นทำให้เกิดเรื่องของหลอดเลือดหัวใจที่กำเริบได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ระยะยาวจริงๆนั่นก็คือเรื่องของตัวเนื้องอกและมะเร็งนะครับ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
อืม
แต่ยังไงก็ตามถ้าเรารู้จักป้องกันพยายามรับฝุ่นให้น้อยที่สุดนะครับ
ค่ะ
ร่วมกันร่วมมือร่วมใจกันในชุมชนนะ ช่วยกันกระตุ้นเตือนทุกคนให้รู้ว่าช่วงนี้วันนี้ นะ ดูเป็นวันๆเลยนะครับเช็คเลยครับ
อืม ค่ะเช็กเลยแบบ real time อืม
ช่วงนี้ต้องระวังนะ ประกาศเสียงตามสายชาวบ้านช่วยกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าเราไม่ได้เปิดมือถือกันทุกคน
ค่ะ
ไม่ได้เปิดเว็บไซต์ทุกคนนะ
อืม ค่ะ
อาจจะแอป Air โฟร์ ไทยเนี่ยบางคนยังไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะขึ้นหน้าจอให้ประชาชนได้ได้ติดตามด้วย แล้วเราจะได้รู้ว่าในพื้นที่เราเนี่ยเสี่ยงหรือเปล่า
อืม
แล้วช่วยกันบอกช่วยกันเตือนนะครับ ว่าช่วงนี้ให้ระวังนะ คุณครูก็ต้องบอกนักเรียนนะครับ ผู้ใหญ่ก็ต้องบอกเด็กๆนะครับบอกผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องปิดหน้าตรงหน้าต่างอะไรอย่างมากขึ้นนะครับในช่วงที่มันมีฝุ่นปริมาณมากครับ
อืม ค่ะ นี่ชอบมากเลยนะคะ แต่ละสัปดาห์หรือว่าในแต่ละช่วงเดือนหรือว่าฤดูกาล ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็จะมีการพยากรณ์ว่าในช่วงนี้จะมีโรคเกี่ยวกับโรคแบบนี้มานะอะไรอย่างเงี้ยประชาชนเองก็ได้เตรียมรับมือ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
แสดงว่าช่องทางในการที่จะติดตามหรือว่าดูข้อมูลจากทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ถือว่าสำคัญ ทั้งทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเองด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็อาจจะติดตามได้หลายช่องทางนะครับ ของกรมอนามัยของกระทรวงสาธารณสุข
อืม
หรืออาจจะทางเพจ Facebook ต่างๆของสำนักอนามัยก็ได้ครับ เราก็พยายามมีอะไรที่จะสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าได้
ค่ะ
เราก็จะเตือนกันออกไปนะครับ ของของข่าวของกทมสำนักงานประชาสัมพันธ์กทมด้วย เพราะทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามีระบบมอนิเตอร์อยู่แล้วเรารีบบอกประชาชนก็จะได้ทำให้รู้เร็วแล้วก็ป้องกันได้ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ เรื่องของฝุ่น PM สองจุดห้า คือเราอาจจะทำให้มันหายไปหมดไม่ได้แต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้อย่างปลอดภัยและสุขภาพดีค่ะ
ใช่ครับ ครับ ก็อยากให้อยู่กับมันให้ได้นะครับ ฝุ่นจริงๆมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องดูแลยังไงนะครับ คอยติดตามสถานการณ์นะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำตัวเองให้แข็งแรงที่สุดนะครับใส่หน้ากากเวลาออกนอกบ้าน
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นก็พยายามอยู่ในบ้านปิดหน้าต่างในช่วงที่ฝุ่นเยอะนะครับ
อืม
ถ้าช่วงที่อากาศดีแล้วก็ออกไปเดินออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเพื่อจะได้ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถ้ามีอาการผิดปกติก็ควรจะ ลองไปไปพบแพทย์นะครับ ถ้ามีอาการเหนื่อยหอบหรือมีอาการคันเคืองตาหรือมีผื่นที่ผิวหนังอะไรก็ตาม ก็ไปพบแพทย์เพื่อรักษานะครับ
ค่ะ สังเกตแล้วก็นำข้อสังเกตนี้มาปรับใช้ชีวิตประจำวันที่สำคัญก็คือช่วยกันนะคะ ลดเรื่องของฝุ่นแล้วก็ป้องกันโดยการสวมหน้ากากที่ถูกต้อง
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
คิว พี น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆ อืม จิ้ม ราด ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด